ยังไม่ทันได้หายใจเลยกริ้งกริ้งอีกแล้ว แล้วก็หาว่ากูเล่นเยอะ ไปนั่งยังไม่ทันตดเลย ไฟมาอีกแล้ว ไฟมาไม่ออกก็ไม่ได้ โอ้ยงามไส้เอ้ย เทวดา
อะไรวะ
จะแต่งตัวไปไหนเนี่ย
มันไปยังไอ้ที่จะมาเผาอะ
ไปแล้ว กำลังคิดมาก
อะไร
ฮะ
เรื่องอะไรเนี่ย
ก็เรื่องอะไรแหละที่ให้ไอ้เบิ้มกับมังกะแตเฮ้ยไอ้เบิ้มกับอะไรอ่ะไอ้แป้ง
เรื่อง อ้าว ไอ้ยอด มึงก็เล่นจนจำเรื่องเอาจริง มันมาแล้วเลยไอ้ยอดแหละกระแต
เฮ้ย มาแล้วก็ไม่ยังไม่เห็นมันรักกันเลยท่านเทวดา
อ๋อเป็นแผนของฉันฉันบอกแล้วไง
ท่านเก่งจริงหรือเปล่าเนี่ย
คราวนี้ฉันไม่เล่นแล้วฉันต้องเอาจริงบ้างเพราะว่าเทวดาเนี่ยมันต้องสำรวมบ้าง เองไม่ต้องมาถ่ายแล้วเลิกเข้าเรื่องเขาสักทีเดี๋ยวมันมาด่าเราอีก
ไม่เกี่ยว รอบสุดท้ายแล้ว
แล้วนี่ปากโคตรจัดเลยนี่ อยู่เฉยๆนะไม่ต้องพูดนะไม่ต้องถามนะ ฉันจะตั้งใจแล้ว ไม่งั้นคาถาฉันจะไม่ศักดิ์สิทธิ์
เก่งจริงเปล่า
อ้าว ไม่ต้องพูด
กาอะไรมาช้า
กามันเหนื่อย
ผิด
กาอะไร
กาลังมา
พอแล้วนะ ผู้ใหญ่เป็นผู้ใหญ่
ฮะ
เป็นผู้ใหญ่
เทวดานะทำยังไงให้มันรักกันฉันจะได้ไปเกิด
ฉันจะเสก
ฮะ
อันนี้มันต้องสร้างบรรยากาศให้หนุ่มสาว ให้ฝนมันตกอากาศมันจะเย็น พ่อไอ้สัมภเวสี ถ้าตั้งใจแล้ว
อมอะไรอ่ะ
อมฮอตมาไอ้เหี้ย กูบอกแล้วไงอย่าทำให้บอกแหวกบอกแหวก
ก็เมื่อกี้ยังอารมณ์ดีอยู่ทำไมขึ้นเร็วเหลือเกิน
ก็บอกแล้วตั้งใจ
จะทำอะไรอมอ่ะ
อม
อมอีกแล้ว ทำไมจะเสกคาถาเนี่ยไม่อมได้ไหม
แล้วมึงฟังดูนะว่ามันจะขังไหม คายขังไหม อม
อม
ฝนจงตกลงมาณบัดเดี๋ยวนี้
จริงหรือเปล่า
เฮ้ย
เห็นไหม
อะไรวะ
เห็ นไหมเห็นไหมเอ็งได้เกิดแน่นอน เอ็งเตรียมตัวไปเกิด
อ้าว ฝนตกมันเข้าไปในกระท่อมแล้วมันนั่งห่างกันอย่างนั้นนะเมื่อไหร่มันจะรักกันล่ะครับท่านเทวดา
เฮ้ยไม่มีปัญหาเอาไปไหนแล้วไอ้
อยู่นี่ ก็นี่ไงบอกว่าน่านับถือ
ไม่มีปัญหา
อ้าว
มันนั่งห่างกันใช่ไหม
ทำให้มันใกล้กัน
อม
อมไป3 กล่องแล้ววันนี้
ซื้อมั่งมึงอะซื้อมั่ง โอมฟ้าจงผ่าลงมาณบัดเดี๋ยวนี้
ว้าย
เป็นไง เป็นไง
มากอดเขาทำไมเนี่ย
ก่อนต้อง
หนูกลัวฟ้าผ่า
อุ้ย
นี่ คิดถึงเขาใช่ไหมล่ะ
นั่นแหละ
บรรยากาศ
ก็ใช่อะสิ แล้วไม่คิดถึงพี่เหรอจ้ากระแตจ๋า
โอ้ย
ก็คิดถึงนิดหน่อย
แล้วถ้าอย่างนั้นเราก็มาดีกันเถอะนะ
นี่
เป็นไง
นะเพราะว่าตอนนี้ ไม่มีใครแล้วมีแค่เราสองคนเรามาสานความสัมพันธ์กัน
ท่านเทวดา
ฮะ
ทำไมมันอ้อนเก่งจังเลยอะ
ก็มันลิเก มันก็รู้ โอ้ยนี่อ่อนมาได้ครึ่งโลงไม่ยก แม่แล้วแค่คนเดียวฟัง
กระแตจ๋า
จ๋า
พี่อะ ขออะไรอย่างหนึ่งได้เปล่าจ๊ะ
ขอแล้วเว้ย
พอละพอละ
ขออะไรอ่ะ
ถ้างั้นกระแตดูนะ
อะไร
ขอ ฟัน
ขอฟัน นี่ มันเคยขอฟันแม่ยกเหมือนกัน แม่ยกถอดให้ทั้งพวงเลย นี่ แล้วแม่ยกยังบอกอีกด้วยนะ
ว่า
นี่ลูกเอแม่เหลือชุดสุดท้ายแล้ว
แสดงว่าขอฟันบ่อย
โอ้ยเสียดายหมากติดฟันไปด้วย ไม่ต้องห่วงโอ้ย
กระแต
จ๋า
กระแตสนใจพี่สิ กระแตได้ยินเหมือนพี่ไหมพี่กำลังได้ยินไอ้นกหัวขวานกับแมงวันหัวเขียวอ่ะ เนี่ยนะมันบินมาแล้วมันยังพูดมากอีกพี่อยากจะตบมันให้ฟันร่วงเลยอ่ะ
คนสุดท้ายนี่แม่ยกคนสุดท้ายฟันหลอขอฟันไม่ได้ ไม่ได้ฟัน กลับไปเจ็บใจนอนไม่หลับ
กระแต
จ๋า
ถ้าอย่างนั้นพี่ขออย่างอื่นได้ปะจ๊ะ
เปลี่ยนแล้วเปลี่ยนแล้ว
ฮะ
ขออะไรอ่ะ
งั้น
คงเป็นเหงือกละ
จะบ้า
เหงือก
อะไรท่านเทวดา
ก็นอกจากฟันแล้วเหลืออะไรไรเวน แม่บอกแม่ให้ไม่ได้
คนบ้าอะไรแล้วจะขอเหงือก
เฮ้ย มันได้ยินด้วยไง
ก็ฟันหมดแล้ว
กระแต
ฟัง
งั้นพี่ขอเนี่ยพี่ขอหอมหน่อยได้ไหมจ้า
หอมหน่อย
หอมได้
หอมหน่อย
ก็ได้แต่ว่า ต้องปิดไฟก่อนนะแต่อายคนอื่นเขาอะ
อุ้ย จะไปอายทำไมล่ะจ๊ะตอนเนี้ย ก็ถ้าหอมกันไฟสว่างสว่างเนี่ยแหละดีมันเห็นอะไรต่ออะไรดี
อุ้ย ไม่เอาอ่ะฉันอายคนอื่นเขาปิดไฟดีกว่านะ
โอ้ยถ้าปิดไฟมันก็มืดจะสิเราก็หากันไม่เจอสิ
นี่ มันพระเอกลิเกไงเคยเจอแต่นางเอกลิเกขาวๆมาเจอนางเอกหนังดำๆเลย
เคยเจอ นี่
กลัวหาไม่เจอ
เมื่อวานพอฉากเปลี่ยนไฟเดินชนกับพ่อ พ่อก็ดำพ่อดำ
พี่
จ๋า
เมื่อกี้พี่บอกว่าอะไรนะ
เป็นนกหัวขวานก็เป็นวันหัวเขียว
ฉันอยากตบมันบ้างแล้วล่ะตอนเนี้ย เมื่อวานมันเล่นฉันคนเดียวคราวนี้มันเล่นพ่อฉันด้วยอ่ะ
พ่อเฮ้ยมันได้ยินป่ะเนี่ย
อุ้ยพ่อดำมากกว่า
จริงป่ะ
พอไฟดับเปลี่ยนฉากก็ชนกันว้ายพ่อเหรอ
จริงๆเหรอจ๊ะ
เดี๋ยวก็ไม่ได้หอมเลยนี่
โอ้นะ
แล้วได้ยินเสียงพ่อพูดคำเดียวอุ้ยเบน
ยังจำไม่ได้อีกเหรอ
ก็ดำทั้งคู่มืดมันมืด
มันมืด มันจะได้รักกันไหมวันนี้
รักกันแน่นอน
กระแตเร็วสิเร็วสิจ๊ะ
เขาบอก
นะแหมไฟสว่างสว่างอย่างนี้แหละไม่เป็นไรหรอก
ไม่เอาฉันรอดับไฟอยู่อ่ะ
นี่
งั้นเราหลับตาก็ได้นะ
ไม่เอาก็เทวดาหมดแต่เล่นมุกไม่ยอมดับไฟสักทีอ่ะ
เออ
รีบไงรีบไงกลัวคนรู้ว่าพ่อดำด้วย
ทำไง
นี่
ฮะ
ทำยังไงให้ไฟดับท่าน
มึงก็ไปจ่าย3 เดือนเดี๋ยวก็ดับ
นี่ท่าน พอจะจริงจังขึ้นมานี่ไม่ใช่เทวดาแล้วนะนี่ธรรมดาแล้ววะเนี่ย
ฮะ เอาละเอ็งเตรียมตัวไปเกิดเลย
อ่ะ
คอยดูแล้วกันนะ โอ
โอมีแก
ไฟจงดับลงนะบัดเดี๋ยวนี้
เฮ้ย
นั่น
ไฟดับแล้ว
เฮ้ยขาหายไปแล้ว
ฟัง
เห็นฉันไหมอ่ะ ฉันยิ้มแล้วนะ
โอ้ยเห็นแต่ฟัน
เห็น
เดี๋ยวก็ขอ
เดี๋ยวเห็นแต่ก็ฟัน
พี่ยอด
อุ้ย
จ๋า
บอกพี่นี่ยอด
เฮ้ย คิดมากเลยไงเขาเรียกชื่อ
เหรออ๋อนึกว่าอุ้ยยอด
ตายแล้วพระเอกทำแบบนี้ป่านนี้แม่ยกน้ำตาท่วมหัวเข่าหมดแล้วมั้งเนี่ย
กระแต
ว่างั้นแหละ
พี่ยอด
จ๋ากระแตจ๋า
เฮ้ย
เสียงกระเสาด้วยเว้ย
ใครปล่อยหมา
เขาไอเวนจะบอกให้ปล่อยหมา เดี๋ยวเขากระดักกระทืบมึงหรอกไอ้เวน นี่เนี่ยกูหมาแล้วกูไอ
คนบ้าเลยเสียงไอเหมือนเห่าเลย
คิดว่า
ไอ้บ้า กูไม่เกี่ยวมึงผมไม่ได้มากับมันนะ มาเจอกันที่นี่เฉย
อาจจะอ้าวเฮ้ยดับไฟแยะ